คุณจิรฉัตร พรหมสิทธิ์ สุดยอด CEO แห่ง ARPANETGIRL เข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปี Thailand Health and Beauty Award 2022 เป็นอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีสำหรับ Thailand Health and Beauty Award 2022 รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย ซึ่งงานนี้คุณจิรฉัตร พรหมสิทธิ์ สุดยอดผู้บริหารมากความสามารถแห่ง ARPANETGIRL เข้ารับรางวัล Rising Star Business ในสาขา Rising Star CEO of Fashion for Kids Business และคุณจิรฉัตร พรหมสิทธิ์ สุดยอด CEO แห่ง ARPANETGIRL ยังได้พูดถึงการได้รับรางวัลที่ทรงเกียรติในครั้งนี้อีกด้วย จะว่ายังไงนั้นไปฟังกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ครีมนะคะ จิรฉัตรพรหมสิทธิ์ค่ะ เป็น CEO ของแบรนด์ ARPANETGIRL ค่ะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าเด็กผู้หญิงค่ะ
วันนี้มารับรางวัล
Rising Star CEO of Fashion Business for Kids ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ มันคือรางวัลที่ตอกย้ำของความทุ่มเทแล้วก็ความตั้งใจของเราจากจุดเริ่มต้นของพนักงานเงินเดือนหลักหมื่นนะคะ เริ่มต้นธุรกิจคือแบบเริ่มต้นจากศูนย์เลย คือจากการที่เริ่มซื้อมาขายไปจากในประตูน้ำจากในแพลตินัมจนสามารถที่จะสร้างแบรนด์ออนไลน์ ของเด็กของเสื้อผ้าเด็กนะคะ เป็นแบรนด์แรกของประเทศไทยที่สามารถเติบโตแล้วก็success ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ทำไมถึงได้ตัดสินใจที่จะลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับแบรนด์เสื้อผ้าเด็กอะคะ
เนื่องจากว่าเราต้องลาออกมาเพื่อที่จะดูแลลูกนะคะ แล้วก็เราไม่อยากที่จะ อยู่เฉยๆแบบไม่มีรายได้ เราตั้งใจที่จะหารายได้จากทางด้านอื่น ก็เลยคิดว่าเป็นอะไรที่ใกล้ตัว แล้วตอนนั้นเราเองเราก็ชื่นชอบในการที่จะถ่ายรูปลูก แล้วก็แต่งตัวให้กับลูก ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใกล้ตัว และสามารถดูแลลูกไปด้วย แล้วก็หารายได้เพิ่มไปได้ด้วยอะค่ะ
ในส่วนของเสื้อผ้านี่เรามีการออกแบบเอง
เรามีการออกแบบเองทั้งหมด เรามีดีไซเนอร์ที่อยู่ทั้งในเมืองไทย แล้วก็อยู่ที่ต่างประเทศค่ะแล้วก็เราก็ทำในเรื่องของการตลาด การขายต่างๆ ใช้แบรนด์พรีเซนเตอร์เป็นน้องอินเตอร์รุ่งรดานะคะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็มีการสั่งผลิตค่ะ เราจะดูแลในเรื่องของ marketing แล้วก็การขายทั้งหมดค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องในเรื่องของส่วนของเสื้อผ้าเด็กอะค่ะจริงๆเนื้อผ้ามันมีส่วนสำคัญอันนี้เรามีเทคนิคในการเลือกเนื้อผ้าในการไปผลิตไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ เราก็จะเลือกเนื้อผ้าที่จริงๆอ่ะอ่อนโยน ดูแลง่าย แล้วก็ใช้งานง่าย คือคุณพ่อคุณแม่เขาจะ มีในจุดในเรื่องของการที่อยากที่จะให้ลูกสวย แต่ในขณะเดียวกันต้องดูแลง่าย รีดง่าย ไม่ยับ อย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของราคาล่ะคะการวางจำหน่ายราคา
ก็ ค่ะ ละ ค่ะราคาเราเริ่มต้นเข้าตลาดตั้งแต่หลักร้อยนะคะราคาจะหลากหลายตั้งแต่หลักร้อยเข้าไปจนสู่แบบหลักพันต้นๆ ไปจนถึงหลักแบบมีในส่วนของ Luxury Brand ด้วยอะค่ะ เพิ่มเข้ามาหลากหลายมากขึ้นค่ะ
อยากให้ช่วยพูดถึงในส่วนของ luxury สักนิดนึงว่าเนื้อผ้ามันเป็นยัง หรือว่ามันมี detail ในการปักหรือว่าตัดเย็บยังไงบ้าง
ค่ะในส่วนของ Luxury นะคะในส่วนของ Luxury Brand ของเราที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมี Cutting แล้วก็ detail ต่างๆ ที่ค่อนข้างที่จะงานละเอียดมากขึ้น ประณีตมากขึ้น แล้วก็ใส่ detail ต่างๆ ลวดลายที่จะไม่ซ้ำจากที่ไหน แล้วก็เป็น signature ของแบรนด์เราโดยเฉพาะค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากแบรนด์รวมไปถึงช่องทางการติดต่อสักนิดนึงค่ะ
สำหรับแบรนด์ ARPANETGIRL นะคะ สามารถที่จะติดต่อนะคะได้ทั้งในส่วนของ Facebook IG แล้วก็Instagram Facebook IG นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Line OA นะคะ ชื่อเดียวเลยค่ะคือ